สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับพบกับหมอเบิ้ลเป็นประจำคลิปแบบนี้นะฮะถูกแล้วครับนี่ก็คือการพยากรณ์ดวงรายเดือนหรือว่าดวงเดือนนี้นะครับธันวาคม 2563 ตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคม 63 ถึงวันที่ 5 มกราคม 64 นะครับซึ่งคลิปนี้เป็นผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข 0 ครับได้แก่ 2480 2490 2500 2510 2520 2530 และ 2540 ครับเพราะฉะนั้นแล้วใครก็ตามที่เกิดปีพศดังกล่าวนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด love กด Subscribe กดติดตามให้กับหมอเบิ้ลเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานดูดวงโหราปัณยิ้มไว้ด้วยนะครับและ intro มา คุณก้าวครับคลิปนี้นะครับเป็นการพยากรณ์โดยองค์รวมไม่ได้เจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดเพราะฉะนั้นแล้วอย่าดราม่าอย่าคิดมากโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะครับถ้าเข้าใจแล้วเรามาเริ่มต้นกันที่การงานครับ สำหรับการงานของผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข0นะฮะในช่วงต้นเดือนนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีงานเยอะพอสมควรนะโดยเฉพาะนะครับให้ระวังบุคคลที่อยู่ใต้บังคับบัญชาหรือว่าอายุน้อยกว่านะฮะระวังทำไมระวังเขาจะเข้ามาช่วยนะครับ ซึ่งมีงานเยอะนะแล้วก็มีลูกน้องดีนะครับนะมีคนใต้บังคับบัญชาคอยช่วยเหลืออยู่แต่คุณเองนั่นแหละครับที่รู้สึกมันกังวลนะเราก็จิตใจไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับมันเหมือนกับว่าความอ่อนแอในจิตใจกำลังดวงของคุณนั้นมันดูอ่อนด้อยนะมันดูเพลียๆมันดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีกำลังใจอยู่ในใจสักเท่าไหร่แต่ถามว่าผ่านได้ไหมผ่านได้เพราะสถานการณ์ทุกอย่างไม่เกิดอะไรขึ้นนอกจากใจของคุณที่มันดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เท่านั้นเองครับส่วนปลายเดือนนะครับนะคุณก็จะเจอปัญหาใหญ่เลยนะครับให้ระมัดระวังดีๆนะครับอาจจะเจอเรื่องไม่เป็นเรื่องหนึ่งเรื่องแล้วคุณก็กังวลมันไม่ได้ถึงขนาดที่จะทำให้คุณแย่เพียงแต่ว่าคุณคิดไปเองกลัวไปก่อนลักษณะแบบนั้นมันยังไม่ทันเกิดทั้งเดือนนี้เลยคุณจึงทำให้คุณนั้นรู้สึกมีความกังวลใจเป็นที่สุดแล้วก็เครียดมันเหมือนไม่มีความสุขเท่าที่ควรนะฮะเพราะฉะนั้นการงานของคุณก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้นเช่นเดียวกันนะครับก็ขอให้ระมัดระวังด้วยในเรื่องของการงานที่จะเกิดขึ้นปัญหาที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนนะต้นเดือนมันดูท้อๆปลายเดือนมันอาจจะเจอปัญหาอีกเรื่องนึงแต่เรียกได้ว่ามันอาจจะไม่เจอเรื่องอะไรแต่สุดท้ายเดือนนี้ทั้งเดือนนะฮะของคุณศูนย์นั้นค่อนข้างที่จะมีความกังวลในเรื่องการงานนั่นเองครับต่อกันด้วยนักธุรกิจกันบ้างครับ สำหรับนักธุรกิจนะฮะในช่วงต้นเดือนเนี่ยก็อาจจะมีในเรื่องของการค้าขายที่ดีขึ้นนะขายค่อนข้างดีแต่มันเหมือนกับว่ามันเหนื่อยนะครับแรงกำลังมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะฮะมันเจอในเรื่องของความอ่อนเพลียอ่อนล้าอะไรลักษณะแบบนั้นแต่พอป เข้าปลายเดือนบ้างนะฮะในเรื่องของครึ่งเดือนหลังบ้างคุณก็จะรู้สึกเจอปัญหาเกิดขึ้นนะการเงินไม่ค่อยทันนะฮะหมุนไม่ทันกับธุรกิจของคุณจึงทำให้ธุรกิจคุณอาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้ก็ขอให้ใจเย็นๆกับเรื่องของธุรกิจหรือว่าการค้าขายที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนนะครับอาจจะเกิดปัญหาแบบนั้นได้คุณเชื่อเถอะครับว่าเดี๋ยวชีวิตมันก็จะดีขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้อาจจะต้องประคองไปก่อนอย่าเพิ่งคิดไปก่อนอย่าเพิ่งเครียดไปก่อนนะครับ เรามาดูเรื่องความรักกันบ้างนะครับคุณสูเริ่มต้นจากบุคคลอันเป็นที่รักกันก่อนเลยนะครับทุกคนต้องมีบุคคลอันเป็นที่รักอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณลูกคุณหลานเรามาดูกันว่าเดือนนี้เป็นอย่างไรบุคคลอันเป็นที่รักทั้งหลายนะฮะเรียกได้ว่าในช่วงต้นเดือนนะก็จะเข้ามาให้กำลังใจแต่ตัวคุณเองนั่นแหละนะฮะที่อาจจะเจอปัญหากับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นจนทำให้จิตใจคุณกังวลเอายังไงดีจะทำไม่ทำจะไปไม่ไปลักษณะแบบนั้นนะก็จะทำให้คุณนั้นรู้สึกไม่ค่อยโอเคแต่ว่าก็จะมีคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าที่อยู่ใต้บังคับบัญชาอยู่ในความปกครองของคุณคุณแฟนนะก็จะเข้ามาให้กำลังใจนี่นะครับส่วนปลายเดือนนะฮะก็จะมีปัญหาเรื่องของการเงินนะฮะที่มันจะเกิดขึ้นอย่างเต็มๆนะครับแต่ก็จะมีในเรื่องของเรื่องไม่เป็นเรื่องเกิดขึ้นน้อยอกน้อยใจกังวลหงุดหงิดอะไรแบบนี้กับบุคคลอันเป็นที่รักมีแน่นอนนะฮะอาจจะเป็นเรื่องน้อยใจนะครับก็ให้ระมัดระวังเรื่องความน้อยใจนะปล่อยวางแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะครับเอาโหสิให้อภัยซึ่งกันและกันเท่านั้นพอครับเอาละฮะเรามาเริ่มต้นจากคนโสดกันบ้างคนโสดนะครับในเดือนนี้ยังไม่มีความรักที่จะเข้ามาแบบเต็มๆแต่ว่าคุณอาจจะมีความคิดในเรื่องของคนรักเก่าหรือว่าคนรักที่เรารู้สึกว่าหวนคิดถึงหรือว่าเขาอาจจะเข้ามาในชีวิตกลับเข้ามาอะไรแบบนั้นจะเป็นคนรักเก่าหรือคนรักใหม่ก็ตามแต่ว่าในช่วงของต้นเดือนนั้นคุณอาจจะมีความคิดเกี่ยวกับคนรักนะฮะจนทำให้คุณนั้นรู้สึกน้อยๆกับโชคชะตาบ้างแล้วก็ยิ่งหนักไปขึ้นก็คือช่วงปลายเดือนนะคุณรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะกับคนรักนะครับกับเรื่องของความรักเพราะคุณไม่มีเนาะมันก็เลยทำให้ยังไม่เห็นว่าจะมีใครเข้ามานะครับยังคงกังวลอยู่อาจจะมีใครเข้ามาที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะเขาชอบเราหรือเปล่าแต่ก็ยังไม่ใช่ซะทีเดียวครับอ่ะประมาณนี้ละกันส่วนคนมีคู่นะของคุณศูนย์เนี่ยเป็นอย่างไรไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาคุณแฟนหรือคนคุยในช่วงต้นเดือนนะครับคุณศูนย์ก็จะเจอในเรื่องของการที่เข้าหาก็ดีเขาอกเข้าใจหรือว่าเขาเข้ามาดูแลคุณเพียงแต่ว่าคุณก็อยากจะอ้อนๆเนาะขอกำลังใจจากเขาเพราะว่าตัวคุณเองอาจจะมีบางเรื่องบางอย่างที่รู้สึกในจิตใจเล็กๆอะไรแบบนั้นอยากให้คนรักของคุณเข้ามาเอาอกเอาใจมากขึ้นแต่ถามว่าทำไหมเขาก็เข้าทำแหละเพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังไม่พอใจเท่านั้นเองนะครับนะฮะส่วนปลายเดือนนั้นก็อาจจะมีเรื่องระหว่างกันที่คุณน้อยใจแล้วก็ไม่พูดหรือว่าคนรักนั้นทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็ทำให้คุณนั้นรู้สึกแบบฉันไม่ได้ผิดอะไรทำไมต้องเจอเรื่องแบบนี้ก็พยายามปล่อยวางลักษณะแบบนั้นนะครับถือว่าจิตใจล้วนๆเลยปัญหาทุกอย่างเจอไหมไม่ได้เจออะไรมากมายส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องใจนะครับถ้าใจเข้มแข็งข้ามผ่านได้คุณศูนย์ผ่านได้แน่นอนครับ เรามาที่การเงินดีกว่านะฮะสำหรับการเงินต้นเดือนรายจ่ายสูงเลยครับมีเรื่องของการจ่ายเยอะเลยไม่ว่าจะจ่ายอะไรก็แล้วแต่รายจ่ายมันออกไปเยอะส่วนรายได้ก็ยังเท่าเดิมแต่ช่วงนี้รายจ่ายจะเยอะขึ้นหลังวันที่7เป็นต้นไปส่วนหลังวันที่18 19 20ประมาณนี้นะครับก็จะเริ่มเงินขาดมือบ้างนะครับนะหรือว่าไม่ค่อยเข้าและรายจ่ายยังคงมีแต่การเงินไม่ค่อยเข้าแล้วมันก็ดูเหมือนกับว่าอุ้ยต้องจ่ายอะไรอีกเยอะแยะเลยมีอีกหลายเรื่องที่ต้องจ่ายมันจึงทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับการเงินในเดือนนี้สักเท่าไหร่เพราะนั้นแล้วก็ระมัดระวังตั้งแต่ต้นเดือนยาวจนไปถึงปลายเดือนเลยปลายการเงินไม่เข้ารายจ่ายอาจจะต้องดึงเงินของเก่าของเก็บมาจ่ายจึงทำให้คุณเครียดหรือบางท่านก็อาจจะไม่มีเงินเก่าเก็บหรอกแต่ว่ามีรายจ่ายรออยู่ก็ทำให้เครียดไปอีกนะก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับ ถามว่ามีโชคลาภไหมต้นเดือนไม่เห็นนะครับแต่ว่าหลังวันที่17 18 19เป็นต้นไปนะก็อาจจะมีโชคลาภเข้ามาเนืองๆบ้างนะเยอะไหมก็อาจจะไม่เยอะนะครับแล้วก็เข้ามาเป็นตัวเงินด้วยโชคลาภนะเอาละครับต่อไปจะเป็นในเรื่องของสุขภาพกันบ้าง สุขภาพสำหรับคุณศูนย์นะฮะช่วงต้นเดือนก็อาจจะดูอ่อนล้าอ่อนแรงอ่อนแอนะดวงอ่อนนะฮะมี2เรื่องที่ทำให้รู้สึกอ่อนแอ1ก็คือสภาพร่างกายกินไม่ได้นอนไม่หลับนะทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอดื่มน้ำไม่พออะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะมีอาการป่วยบ้างเล็กๆป่วยจากสุขภาพจะเป็นไข้หวัดอะไรแบบนั้นหรือว่าเกี่ยวกับภูมิแพ้นะครับส่วนในเรื่องของจิตใจก็ยังไม่ค่อยโอเคตั้งแต่ต้นเดือนไปเลยนะฮะปลายเดือนนะครับก็ยังคงเจอในเรื่องของสุขภาพที่มันยังไม่โอเคอยู่นะฮะก็ยังไม่โอเคอยู่อาจจะเจอเรื่องอุบัติเหตุที่เคยเจอมาหรือว่าอุบัติเหตุครั้งใหม่เกิดขึ้นนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆไม่เยอะครับนะฮะเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องของจิตใจเป็นล้วนสุขภาพใจสำคัญที่สุดสำหรับเดือนธันวาคมของคุณศูนย์เดือนธันวาคมใจคุณไม่ค่อยโอเคนะฮะจิตใจมันเหมือนกับเหนื่อยไปหมดนะฮะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณศูนย์ละกัน เคล็ดลับนะครับเรามาดูเคล็ดลับกันดีกว่าว่าสำหรับคุณศูนย์และเคล็ดลับจะต้องทำอย่างไรนะในช่วงเดือนธันวาคมขอให้คุณนั้นใส่เสื้อสีโทนร้อนเข้าไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นแดงส้มชมพูนะสีแสดสีโอรสนะฮะเป็นสีแนวแบบว่าโทนร้อนเข้าไว้นะครับก็จะช่วยให้ชีวิตคุณมีกำลังใจที่ดีขึ้นข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆนานาไปได้ดีขึ้นนะครับนะเรียกกำลังใจตัวเองกลับมาให้มากขึ้นก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็ให้ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเข้าไว้นะครับทำบุญเกี่ยวกับที่ดินวัดนะฮะทำบุญเกี่ยวกับหลังคาโบสถ์หลังคาวิหารทำบุญเกี่ยวกับสาธารณกุศลนะฮะได้หมดเลยที่เกี่ยวกับอาคารบ้านเรือนโรงเรียนโรงพยาบาลวัดนะฮะมูลนิธิอะไรก็ได้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องแบบที่ดินนะเรื่องเกี่ยวกับอาคารสำนักงานจะดีมากๆครับรวมไปถึงใส่เสื้อสีแดงไว้ก็จะทำให้ดีที่สุดนะที่สำคัญคือพยายามใส่เสื้อผ้าสีแดงอย่างที่บอกและต้องทำให้ห้องของคุณนั้นดูสว่างและสะอาดย้ำนะครับว่าต้องสะอาดด้วยนะเพราะว่าคุณนั้นมีเรื่องเสี่ยงในเรื่องของภูมิแพ้อยู่เป็นประจำนะครับในเรื่องการนอนหลับพักผ่อนเพราะนั้นห้องนอนจะต้องสะอาดแล้วก็สว่างจะทำให้ชีวิตช่วงนี้ดีขึ้นนะครับ และสุดท้ายนะครับปีนักษัตริย์ที่จะต้องระวังที่สุด4ปีได้แก่ปีมะเมียระกาเถาะแล้วก็ชวดมะเมียระกาเถาะแล้วก็ชวด4ปีนี้ต้องระวังที่สุดลองมาฉลูมะโรงวอกฉลูมะโรงวอกและทั้งหมดนี้คือการพยากรณ์ของผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข0หมอเบิ้ลและทีมงานดูดวงโหราปัณยิ้มขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านข้ามผ่านเรื่องดราม่าเลวร้ายต่างๆไปขอให้มีจิตใจที่เข้มแข็งยังคงเป็นกำลังใจให้กับคุณศูนย์ทุกๆท่านและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ